อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีโพลพี่ซี่มาแล้วนะครับ
เอาดิมาดิ
<coughs> ของเถื่อนอะไรสร้างความอิบอายให้ประเทศมากที่สุดครับ หนึ่ง ตีนไก่ สอง รัฐบาล
อ่า
สาม น้ำเต้าปูปลา และ สี่ เมกะโปรเจ็คท์ครับ
อ๋อ
โพลมันชี้นำเกินไปมากอะมันดูออกช้อยอื่นไม่ได้เลยอะ
ครับผม <laughs> อะไรดี อะไรดีอะไรดีมาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณผู้ชมจะมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับกับโพลของพี่ซี่อันนี้นะครับอันดับหนึ่งครับรัฐบาลครับ
คุณมุกก็อยู่ในอันนี้แหละ
ใช่
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เฮ้ยนี่เราโพลเราแลนสไลด์มา
อันนี้แลนสไลด์ไหม
สองวันติดแล้วนะ
อันนี้แลนสไลด์เนาะอันดับสองครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผม
เมกะโปรเจกต์ครับ
คุณคุณคุณอันดับหนึ่งป่ะ
ผมอันดับหนึ่งเออฮะ
อ๋อโอเคโหอันดับสองก็ยังไม่ใช่กู
เออยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะก็อันดับสามคือ
ตีนไก่ครับ
ผมอยู่ข้อนี้แหละครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพราะผมรักพี่ดนัยมาก
นั่นไงกำลังจะบอกเลย
<laughs> ผมรักพี่ดนัยมากผมเอาตัวออกห่างพี่ดนัยไม่ได้จริงๆ
เอ อ เออนะครับ
ถ้าเป็นประเด็นนี้ผมให้ตีนไก่ไว้ก่อน
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะได้ทุกตีแน่นอนค่ะ
ได้ทุกตีนอ๋อไม่ได้เฉพาะตีนไก่เท่านั้น
และสุดท้ายครับโอ้โหน้อยสุดเลยนะเนี่ย
คือ
สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำเต้าปูปลาครับ
โอ้โหเอาฮะ